สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนหรือชาวราศีเมถุน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนสิงหาคม 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นได้เป็นไพ่ Knight ถือถ้วย Queen ถือถ้วยไพ่ Death แล้วก็เป็นไพ่ Wheel of Fortune นะครับไพ่ใบสุดท้ายคือ Nine of Wands โอเคครับความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนมีโอกาสที่จะมีการปรับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่ transform นะครับจากสิ่งที่อาจจะดูมีปัญหามี negative ในอดีตจะค่อยๆฟื้นกลับมามีโอกาสแนวโน้มของความสำเร็จที่ดีขึ้นในสถานการณ์ของการบางสิ่งบางอย่างอาจจะมีการจบและเริ่มต้นสิ่งดีๆกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับเนื่องจากอิทธิพลของไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะที่ว่าตัวคุณเองกับเขามีโอกาสที่จะมีความรักความสัมพันธ์ราชินีถือถ้วยถ้าเรารู้จักดูแลเอาใจใส่กันและกันให้มากเพียงพอนะครับเติมเต็มความสุขความสมหวังให้กับกันและกันไหนถือถ้วยนะครับมันก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนผ่านไพ่ใบนี้คือไพ่วงล้อแห่งโชคชะตานะครับหรือกงล้อแห่งโชคลาภหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการผันแปรบางสิ่งบางอย่างจากเก่าไปใหม่จากใหม่ไปสู่เก่าได้มันคือการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นถ้าเราอยากจะให้มันดีเราก็ควรที่จะต้องจบปัญหาเดทนะครับจบอะไรหลายๆอย่างที่มันคลุมเครือคาราคาซังอะไรที่ดูไม่ค่อยโอเคเนี่ยนะให้เขาพยายามเคลียร์แล้วก็พยายามที่จะแบบเริ่มต้นสิ่งดีๆการกลับมาของเขาจะยังทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเกิดการพัฒนาและการเปลี่ยนแปลงจากไพ่ไหนถือถ้วยและราชินีถือถ้วย ธาตุที่เด่นสำหรับตัวคุณคือธาตุน้ำกรกฎพิจิกแล้วก็มีนนะครับ อาจจะติดต่อสื่อสารดีลคบอยู่กับตัวคุณอาจจะทำให้เกิดการ เปลี่ยนแปลง transform ทุกอย่างได้ดีขึ้นนะครับสำหรับชาวธาตุน้ำส่วนธาตุอื่นนะครับธาตุดินธาตุลมธาตุไฟก็มีโอกาสแต่อาจจะน้อยกว่าคนธาตุน้ำที่จะเข้ามาติดต่อสื่อสารและสัมพันธ์กับตัวคุณนะครับที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จที่ดีได้ดังนั้นชาวเมถุนลัคนาเมถุนอาจจะต้องพยายาม เคลียร์คัดนะครับอะไรหลายๆอย่างกับชีวิตของคุณให้เกิดความรู้สึกที่ดีอะไรที่มันทำแล้วมันแบบสุดทางแล้วอ่ะให้คุณพยายามละทิ้งมันแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นกับในเรื่องของความรักได้เช่นกันนะครับที่เรามาดูกันต่อว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมีแนวโน้มทิศทางเปลี่ยนแปลงไปเช่นไรต่อนะครับ ไพ่ใบแรกสำหรับตัวคุณเองนะครับแถวล่างเขาคิดยังไง9ถ้วย ราชาถือดาบ2เหรียญ8ถ้วยนะครับอิทธิพลไพ่ใบสุดท้าย9เหรียญอิทธิพลใต้สำรับ10เหรียญมาโอเคความรักความสัมพันธ์จริงๆเขายังมีความรู้สึกที่ดีกับคุณมากๆเลยเพราะมีไพ่10เหรียญปรากฏเป็นอิทธิพลใต้สำรับแต่สิ่งที่เขาจะให้ความรักความสัมพันธ์ที่ดีกับคุณถึง10เหรียญได้จริงๆมันจะต้องผ่านกระบวนการหรือ process ต่างๆก่อนนะครับหมายถึงกระบวนการการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเปลี่ยนจากสิ่งหนึ่งไปสู่สิ่งหนึ่งที่ดีกว่ามันจะต้องมีจุดเชื่อมโยงถูกไหมครับความรักความสัมพันธ์เวลาเราจะได้อะไรในสิ่งที่ดีเนี่ยมันไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆแล้วคุณจะได้แบบสิ่งที่ดีเกิดขึ้นมันมีแต่สิ่งที่เราอาจจะต้องพยายามทำทุกอย่างให้มันเปลี่ยนแปลงแล้วก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้นนะครับอิทธิพลไพ่บอกว่าบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของเขาอาจจะมีความรู้สึกที่แบบอยู่ในท่ามกลางของความรู้สึกที่เบื่อหน่ายความรู้สึกที่อาจจะดูแบบล้าเหนื่อยท้อนะครับกับความรู้สึกที่มีปัญหากับตัวคุณเองก็อาจจะเป็นไปได้เนาะมันอาจจะทำให้เขามีความรู้สึกอยากจบและอยาก move on ได้ในสำหรับบางคนหรือหลายๆคนที่เขาอยากจะ move on แต่จริงๆแล้วอ่ะคำว่า move on ของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะอยากจบก็จริงแต่ในใจของเขาไม่ได้อยากจบกับคุณนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับเพราะเขายังมีความรู้สึกที่ยังยึดติดอยู่บางสิ่งบางอย่างถึงเขาจะจบแต่เขาก็มีโอกาสที่จะกลับมาหาคุณได้เพราะมีวงล้อแห่งโชคชะตานะครับที่จะนำพาชีวิตให้กับตัวเขากับเราเนี่ยนะครับกลับมาคืนดีกลับมาสานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งบอกแล้วนะครับว่าผู้หญิงคนนี้แต่งตัวแบบเก่าใช่ไหมครับผู้หญิงคนนี้คือแต่งตัวแบบสวยหราหรูหรามันหมายถึงฤดูกาลที่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับอันนี้คือต้นไม้ที่ผลิดอกออกใบอันนี้คือต้นไม้ที่แห้งแล้งนะครับเมื่อเวลา ฤดูแห่งการอดอยากนะครับมันมาถึงมันก็อาจจะทำให้เราแย่ทำให้เราเหนื่อยทำให้เราท้อแบบนี้เห็นไหมครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มาสู่ความรู้สึกที่ดีเมื่อไหร่คุณก็จะมีการปรับและเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทำให้ความสัมพันธ์ของคุณจบนะครับเดทคือการจบสังเกตดูว่าเดทเนี่ยมีเขาควายนะครับมาที่น่าจะเสียตายไปแล้วใช่ไหมครับแล้วมี ต้นไม้นะครับโผล่ขึ้นมาเห็นไหมครับมันหมายถึงว่าการจบสิ้นบางสิ่งบางอย่างมักจะมีการเริ่มต้นสิ่งอื่นเข้ามาเสมอเห็นไหมครับแม้กระทั่งวงจรของสรรพสิ่งบนโลกใบนี้นะครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปพอดับไปเสร็จก็ต้องวงจรมาเริ่มต้นใหม่ก็คือมีต้นไม้ที่เริ่มต้นใหม่ขึ้นมาเห็นไหมครับรอการเจริญเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้านี่คือสัญลักษณ์ของไพ่เดทนะครับดังนั้นเราจะไม่ด้อยค่าไพ่ร้ายเนาะดังนั้นอะไรที่ร้ายๆก็อย่าไปคิดมาก มันมีทางออกเสมอ ความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะมันจะไปได้ต่อเมื่อ คุณต้องรู้จักที่จะใส่ใจ take care ดูแลกันและกันให้มากขึ้น จากราชินีถือถ้วยนะครับ ส่วนราชาถือถ้วยไม่ใช่อัศวินถือถ้วยก็คือการมอบสิ่งดีๆ การพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เพื่อทำให้เขากับเรานั้นมีโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆ ที่จะทำให้ความรักนั้นพัฒนาไปสู่ความสำเร็จได้อย่างเต็มที่นะครับอัศวินถือถ้วยเป็นอะไรที่มีการฟื้นฟูการพัฒนาการเติบโตการต่อยอดนะครับกับในเรื่องของ relation หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีการพัฒนาที่ดี การที่เราเติมเต็มความรู้สึกดีๆให้กับตัวเขา แน่นอนไม่มีใครไม่ชอบ ทุกคนชอบหมดแหละ ดังนั้นเนี่ยเสน่ห์เมตตามันเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับเราจะมองเขาจะมองเราดี เขาจะมองเราว่าเป็นคนที่เหมือนกับใส่ใจ take care กับเขาได้อะมันก็ต้องแบบให้ความสำคัญกับเราถูกไหมครับ การที่เราให้ความสำคัญกับเขา เขาก็จะให้ความสำคัญกับเราที่ดีขึ้น ก็เลยทำให้ความรักความสัมพันธ์อาจจะมีโอกาสมีอนาคตที่ดีทำให้ความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราถึงขั้น 10 เหรียญเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไป 10 เหรียญอย่างที่บอกไปว่าบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์เขาก็ต้องพยายามที่จะต้องแบบรักแล้วก็อยู่กับตัวเองบ้างนะครับ ในบางครั้งบางทีเขาอาจจะไม่ได้แบบมาตัวติดกันกับเราตลอดเวลา มี9ถ้วยกับ9เหรียญมา 9ถ้วยกับ9เหรียญเนี่ยมีความหมายคล้ายกันมากๆเลย ต่างกันตรงที่ว่า9เหรียญคือมีคุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองมี แต่ว่า9ถ้วยคือความภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น เห็นไหมครับ มันมีความต่างกันแค่นี้ นอกนั้นเหมือนกันเลยนะครับ เหมือนกันในลักษณะที่ว่าเห็นคุณค่าของตัวเองนะครับ แต่ว่าอันแรกจะเป็นการเห็นคุณค่าของตัวเองผ่าน สิ่งที่ตัวเองมี แต่อันที่สองคือการ เขาเรียกว่าอะไรนะ การเห็นคุณค่ากับสิ่งที่ตัวเองเป็น ที่ตัวเองรับรู้ สิ่งที่ตัวเองทำ แล้วมันเกิดผลลัพธ์ที่ดี ดังนั้นอย่าดูถูกตัวเอง ดังนั้นต้องพยายามมั่นใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น สิ่งที่ตัวเองมีนะครับ หลายคนบอกว่าสงสัยหนูคงไม่คู่ควรสำหรับเขา คือคำพูดของเราบางทีเราอาจจะไม่ได้คิดอะไร แต่จริงๆแล้วอะความรู้สึกของเราอาจจะกำลังด้อยค่าตัวเองแต่ถ้าเราไม่ได้คิดแบบถ้าสมมติว่าเราอะคิดอีกด้านหนึ่งว่าเรามีคุณค่าพอที่เราจะได้รับความรักนะครับ ความสุขที่เราควรจะได้ อันนั้นต่างหากล่ะคือสิ่งที่คุณควรได้รับถูกไหมครับ ความรักความสัมพันธ์ถ้าเกิดเราพยายามให้คุณค่ากับตัวเอง หรือว่าเขาให้คุณค่ากับตัวเองมากเท่าไหร่ เขาก็จะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณได้มากขึ้นเท่านั้น เพราะว่า10เหรียญมา10เหรียญคือการเติมเต็มคือ commitment คือความรักที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเรานะครับทำให้เรามีความสุขความสมหวังกับเขาดีขึ้น มีการพัฒนา มีความโดดเด่น มีในเรื่องของความรักที่มีความเป็น successful successful หมายถึงความรักที่มีความสุขความสมหวังแบบเต็มเปี่ยมนะครับ ไปด้วยคุณค่าความรักที่มีต่อกันที่ดีแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็ถือว่ายินดีด้วยนะครับ ที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆ ความรู้สึกดีๆแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ